สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการ รักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้พบกับดิฉัน นิตยาศรีบรม รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะ จากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา คุณลำดวนการพินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณลำดวนการพิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ หัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องของมารู้จักโรคหัวใจในเด็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ลำดวนค่ะโรคหัวใจในเด็กที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ตอนนี้เท่าที่เรา เอ่อ การศึกษาที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ว่ายังหาสาเหตุที่เป็นโรคของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดอะยังไม่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีปัจจัยร่วมนะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้ อันแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุกรรม
อืมค่ะ
อืมค่ะ ในครอบครัวที่ เอ่อ เคยมีลูกเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
ค่ะ
อ่า พวกนี้ถ้ามีลูกคนต่อไปอาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในบุตรคนต่อไปได้ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการติดเชื้อ
ค่ะ
ของแม่ที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ โดยเฉพาะโรคของการติดเชื้อหัดเยอรมัน
ค่ะ
โรคเริมอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นหญิงตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก่อนจะมีการ เอ่อ ตั้งครรภ์เขาจะมีการปรึกษาแพทย์
อ๋อ
นะคะ เพื่อจะต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อพวกนี้นะคะ หรือการได้รับวัคซีนก่อนนะคะ
อ๋อ
อืม อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอได้บ่อยก็คือเรื่องของการใช้ยา
ค่ะ
อ่า การใช้ยาระหว่างตั้งครรภ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาพวกเกี่ยวกับ เอ่อ ยาลดความดัน ยาพวกอาการชัก แล้วก็มีพวกกลุ่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
แม่ที่ดื่มแอลกอฮอล์ และอีกอันก็คือมารดาที่ใช้สารเสพติดค่ะพวกนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะก่อให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้
อืม
และยังมีอีกปัจจัยนึงค่ะ ปัจจัยสุดท้ายก็คือเรื่องของการเรื่องที่มารดาเป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้ก็อาจจะมีทำให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้เช่นกันค่ะ
อืม
อืม
ปกติแล้วเนี่ยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดก็คือเขาจะเป็นตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะเจอได้ตั้งแต่ในคนไข้ที่อยู่ใน ในครรภ์มารดานะคะ แต่ว่าอยู่ที่เทคโนโลยีหรือว่าการฝากครรภ์ของมารดาค่ะว่าที่คุณแม่ไปฝากครรภ์เทคโนโลยีตรงนี้จะสามารถคัดกรองภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้มากแค่ไหนค่ะ
ค่ะ อื ม
อย่างการอัลตราซาวด์ก็จะมีหลายแบบตอนนี้เราสามารถอัลตราซาวด์ได้ถึงสี่มิติค่ะ
ค่ะ
ถ้าสี่มิติเนี่ยจะสามารถ
ค่ะ
ดูเรื่องของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้ค่ะ
อืม ก็คือเราสามารถประเมินภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
อืม อืม
ก็คือตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลยนะคะอืมแล้วในปัจจุบันน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ย เขามีการแบ่งประเภทไหมคะ?
ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น อ่า โรคหัวใจพิการกำเนิดก็จะได้แบบ สอง ประเภทหลักๆนะคะ
อ๋อค่ะ
อันแรกเขาเรียกว่าโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดที่ชนิดที่ไม่เขียวหรือ
ค่ะ
Cyanotic Congenital Heart Disease นะคะ อีกอันนึงก็คือโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียว หรือ Cyanotic Congenital Heart Disease นะคะ
อืมค่ะ
สองอย่างนี้แตกต่างกันก็คือถ้าไม่เขียว
ค่ะ
อ่า กลุ่มไม่เขียวก็คือตามชื่อเลยค่ะ ออกมาก็จะไม่เขียว แต่สามารถเขียวได้ไหม ถ้าทิ้งไว้นานๆ อาการหนักขึ้นสามารถเขียวได้ค่ะ อ่าพวกนี้ก็เราไม่ค่อยเห็นอาการตั้งแต่แรกนะคะอืม
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้ากลุ่มที่เขียวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ชัด ถ้ามีอาการรุนแรงก็คือออกมาก็จะเขียวเขียวทั้งตัวเลยก็มีค่ะ
ค่ะ อื ม
ตั้งแต่ริมฝีปาก
ค่ะ
มือเท้า หรือ
อ๋อ
บางคนนี่แบบเขียวกันจนแบบ อ๋อ ไม่สามารถจับออกซิเจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วเราจะมีวิธีการประเมินไหมคะว่า อาการของเด็กที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดอะค่ะว่าเราจะสังเกตหรือว่าประเมินเด็กอย่างไรบ้างคะ?
อืม จากการประเมินตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดค่ะอ่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าโรคบางโรคอาจจะไม่ได้เจอตั้งแต่แรก แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันแรกที่เราตรวจได้ง่ายๆก็คือการฟังเสียงหัวใจ
อืมค่ะ
อืม ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของเสียงหัวใจที่มีรูรั่ว เราก็จะได้ยินเสียงหัวใจที่เป็นผิดปกติค่ะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เวลา อ่า ทารกออกมาแล้วก็เราก็จะมีการคัดกรอง นอกจากฟังเสียงหัวใจแล้วเขาเรียกว่าเป็นการคัดกรองเกี่ยวกับ อ่า โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดก็คือมีการวัดระดับออกซิเจนในเลือดหลังคลอดมา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ค่ะ
ทั้ง อ่า มือเท้าสองข้างนะคะ เอ่อ เพื่อเทียบกัน ถ้าเกิดว่าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะมีเรื่องของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดหรือ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของโรคปอดอันนี้ก็จะได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า
อืม
อ่า ผู้ปกครองเนี่ยค่ะไปสังเกตแล้วว่า
อืม
เด็กเนี่ยน่าจะเข้าข่ายเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด หรือว่าเป็นโรคแล้วอะค่ะ ปัจจุบันมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ?
การรักษาจะขึ้นอยู่กับอาการเลยค่ะ อาจารย์นิด
ค่ะ
ก็ที่เรามีการรักษาอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการผ่าตัดนะคะผ่าตัด
อื ม
สามารถผ่าตัดที่เป็นแก้ไขได้เลยก็มี
ค่ะ
หรือว่าผ่าตัดเพื่อประคับประคองก่อน ให้น้องเขาสามารถที่จะมีชีวิตแล้วก็อายุน้ำหนักมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะผ่าตัดใหญ่ได้นะคะ
อืม
แล้วอีกวิธีอีก
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราได้อาจารย์ของโรค โรคหัวใจที่ทำอยู่กันก็คือเรื่องของการสวนหัวใจค่ะ
อ๋อ สวนหัวใจนะคะ
อืมหัวใจค่ะสวนหัวใจอย่างเช่นในเด็กที่มีเรื่องของการตีบแคบของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอดเลี้ยงหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สามารถไปสวนหัวใจได้ก่อนในเบื้องต้นตั้งแต่แรกเกิดได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าตรวจประเมินได้เร็วนะคะ
อืม
ก็จะทำให้เด็กนะคะ หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาที่รวดเร็วนะคะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยการสังเกตอาการนะคะ หรือว่าการฝากครรภ์ก็จะเป็นวิธีที่ดีนะคะ
อืม
ที่เราช่วยในการประเมินนะคะ บุคคลใกล้ชิดหรือว่าบุตรหลานของเรานะคะ อ่า อยากทราบว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่เป็นโรคหัวใจ อ่า พิการแต่กำเนิดแล้วเราทราบแล้วว่าเราจะต้องมีการรักษาแบบไหนนะคะ แล้วเราจะป้องกันยังไงดีคะว่าจะไม่ให้ลูกของเราหรือว่าบุคคลใกล้ชิดของเราเนี่ยมีเด็กโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเกิดขึ้นมาค่ะ
อันนี้เราก็ต้องย้อนไปถึงปัจจัยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์นี่ที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะคะปัจจัยต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้
ค่ะ
อย่างที่เราแจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นมีวางแผนเรื่องของการตั้งครรภ์ควรจะปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
โดยเฉพาะ
อืมค่ะ
อย่างที่บอกก็คือมีประวัติเรื่องของ เอ่อ บุคคลในครอบครัวเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดมาค่ะ อันนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมออย่างใกล้ชิด แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้ยาการติดเชื้อต่างๆระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้ยาเมื่อไม่สบาย ควรจะต้องไปพบแพทย์เท่านั้น ไม่ควรจะซื้อยามาทานเองค่ะ แล้วก็สารเสพติด แอลกอฮอล์ทั้งหลาย อันนี้ต้องงดเว้นละเว้นไว้เลยค่ะอาจารย์นิด
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าข้อมูลนะคะในเรื่องของมารู้จักโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะของเราเนี่ย ถือว่าพี่หนุ่ยนะคะ หรือว่าพี่ลำดวนการพินของเรานะคะ สามารถให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ลำดวนนะคะ อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะ
ก็อยากจะฝากไว้ว่าโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ตอนนี้เราสามารถรักษาให้หายได้ ถ้าเราสามารถคัดกรองได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองทุกท่านควรจะสังเกตอาการบุตรหลานของท่านตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเกิดมีอาการเขียวหายใจเหนื่อยหอบอ่า
ค่ะ
ดื่มนมแล้วรูจะเลี้ยงไม่โตงอแงง่าย อาการพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้รีบพาไปปรึกษาแพทย์ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโรคหัวใจบางพิการแต่กำเนิดบางโรคก็ไม่ได้เจอตั้งแต่แรกเกิดนะคะ สามารถมาเจอในภายหลัง เพราะว่าอาการแย่ลงได้ค่ะ อยากให้สังเกตกันตั้งแต่แรกๆ เพื่อเราที่จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมนะคะ มีข้อสงสัยสามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะคะ ได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวร หรือส่งอีเมลมาหาเรานะคะ ที่ อีเมล address NURADIO หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ลำดวนการพินมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ ทีมงานของเรานะคะ และอาจารย์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ